สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงภาษาไทยห้องเรียนออนไลน์วันนี้ พบกับมิสชุลีไพรสันต์นะคะ มิเก๋นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง มิคิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะสามวันที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ นักเรียนได้เรียนกับมิสเฟิร์นนะคะ เป็นการทบทวนบทเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบค่ะ เดี๋ยวเราพบกันในวันเปิดเรียนเราจะมาทำการสอบกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มิจะมาสอนเรื่องใหม่ค่ะ เรื่องใหม่ในวันนี้คือคำราชาศัพท์ค่ะนักเรียน ในตัวชี้วัดนี้นะคะ นักเรียนเห็นคำสำคัญใช่ไหมคะลูก คำสำคัญคือใช้คำราชาศัพท์ค่ะลูก การใช้คำราชาศัพท์นั้นต้องใช้ให้ถูก ในเรื่องของการพูดและการเขียนให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะ คราวนี้เราจะไปเริ่มเรียนรู้กันตั้งแต่ความเป็นมาค่ะเด็กๆ เราไปดูประวัติความเป็นมากันนะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามมิตรได้เลยนะคะ การใช้คำราชาศัพท์นั้นไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเริ่มใช้มาตั้งแต่สมัยใด สันนิษฐานว่าคำราชาศัพท์นั้นอาจถูกนำมาใช้ในช่วงของพระราชวงศ์สุโขทัย ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากขอม จากการศึกษาสิ่งที่ถูกบันทึกในกฎมนเทียนบาน เมื่อสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยา พศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบเอ็ด ก็จะพบว่ามีการกำหนดให้ใช้ถ้อยคำในการกราบบังคมทูล กราบทูล คำที่ใช้เรียกสิ่งของเครื่องใช้สำหรับกษัตริย์ หรือพระบรมวงศานุวงศ์ ต่อมาจึงมีการเผยแพร่คำราชาศัพท์ให้ใช้กันโดยทั่วไป และขยายขอบเขต ให้ครอบคลุมเหมาะสมกับบุคคลในแต่ละระดับของสังคมค่ะ เมื่อนักเรียนทราบประวัติความเป็นมาแล้ว เรามาดูความหมายกันนะคะ คำราชาศัพท์นะคะ คือคำสุภาพค่ะ ที่ใช้ให้เหมาะสมกับฐานะของบุคคลต่างๆค่ะลูก คำราชาศัพท์เป็นการกำหนดคำและภาษาที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทยค่ะลูก ถึงแม้ว่าคำราชาศัพท์จะมีโอกาสใช้ในชีวิตได้น้อยนะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงความละเอียดอ่อนของภาษาไทยของเราค่ะ ที่มีคำหลายรูปหลายเสียงในความหมายเดียวกัน และเป็นเอกลักษณ์ เป็นลักษณะพิเศษของภาษาไทยโดยเฉพาะค่ะ เรามาดูว่าบุคคลในสังคมนั้นมีระดับลดหลั่นกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ก็จะมีลักษณะที่แบ่งได้เป็นสามอย่างด้วยกันค่ะเด็กๆ ตามชาติวุฒิก็หมายถึงชาติกำเนิดนะคะ คุณวุฒินะคะ การศึกษานะคะ และวัยวุฒิก็คือวัยนั่นเอง คนไทยทั่วไปมีนิสัยที่สุภาพอ่อนน้อมค่ะ เราจะยกย่องให้เกียรติผู้อื่น เพราะฉะนั้นการใช้ภาษาจึงต้องเลือกใช้คำให้เหมาะกับฐานะของบุคคล การใช้คำราชาศัพท์ แสดงให้เห็นว่าเรามีวัฒนธรรมที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมที่ดีของชาติค่ะ ดังนั้นเด็กๆทุกคนนะคะ จึงควรจะศึกษาและใช้ให้ถูกต้อง เราไปดูว่าระดับขั้นของคำราชาศัพท์ มีทั้งหมด ห้า ขั้นนะคะ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ค่ะ สอง เป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระบรมวงศานุวงศ์ สาม พระภิกษุสงฆ์สามเณร สี่ ขุนนางข้าราชการ และ ห้า สุภาพชนค่ะ เราจะแบ่งคำราชาศัพท์นะคะ ลูกเป็นหมวดนะคะ คำที่มิตรยกตัวอย่างมานะคะ เป็นคำที่นักเรียนมักจะได้ยินแล้วเราจะเป็นที่อาจจะต้องใช้ในการเรียนในชีวิตประจำวันนะคะ แบบแรกคือคำราชาศัพท์เครือญาติค่ะลูก เรามาดูเด็กๆสามารถฝึกอ่านออกเสียงนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มการจดจำที่แม่นยำขึ้น ให้เราออกเสียงให้ชัดเจนค่ะ พ่อ พระบิดา แม่ พระมารดา พี่ชาย พระเชษฐา น้องชาย พระอนุชา พี่สาว พระเชษฐภคินี น้องสาว พระคณิษฐา ลุงนะคะ จะแบ่งเป็นฝ่ายทางด้านบิดาและมารดา ปิตุลา มาตุลา ป้า เช่นเดียวกันค่ะลูก แบ่งเป็นสองฝ่ายนะคะ ปิตุฉา มาตุฉา ตาปู่ เราใช้คำราชาศัพท์ว่าพระอัยกา ย่า ยาย พระอัยยิกาค่ะ ต่อไปเป็นคำราชาศัพท์ร่างกายค่ะ คิ้วเรียกว่าพระขนง พระขนงนะคะ จมูกค่ะ พระนาสิก ตา พระเนตร ปาก เรียกว่าพระโอษฐ์ค่ะ เอาละค่ะนักเรียน สำหรับคำราชาศัพท์ที่มิตรนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวใน คาบถัดไปนะคะ หรือการศึกษาเล่าเรียนของเรานั้น เราสามารถไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้มิตรจะให้เวลานักเรียน สิบห้า นาที เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ มาดูคำสั่งนะคะลูก ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด นะคะ จะมีนักเรียนที่ส่งหนังสือแบบฝึกและสมุดงานไว้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะลูก ให้นักเรียนเขียนโจทย์นะคะ แล้วก็คำตอบ ทำลงในกระดาษเทสค่ะลูก ถ้ากระดาษเทสไม่มี ให้หนูเขียนลงในกระดาษสมุดของโรงเรียนนะคะ เล่มเดิมที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆนำมาส่งมิตรนะคะ ในวันเปิดเรียน แล้วมิตรจะให้เวลาหนูทำ สิบห้า นาที แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูงานกันนะคะ สำหรับเด็กๆที่ไม่ได้มีหนังสือ อ่า ดูตัวอย่างนะคะ วิธีการทำนะคะ อย่างที่มิตรบอกให้หนู เขียนโจทย์ใช่ไหมคะ หนูเขียนว่า เห็นไหมคะลูก อ่า ให้นักเรียนเลือกคำไปเขียนให้ตรงกับภาพนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูภาพเลยค่ะลูก แล้วหนูหนูก็เขียนเลย พระมหากษัตริย์ ตรงนี้นะคะ หนูก็เริ่มเลยค่ะ คำที่หนึ่ง คำที่สอง คำที่สามนะคะ พระสงฆ์ หนูดูภาพนะคะ แล้วเลือกจากด้านบนมาตอบ คำที่หนึ่ง สอง สาม นะคะ สุภาพชนนะคะ แปลว่าบุคคลทั่วไป หนูเลือกคำมาเลยนะคะลูก ลงมาตอบ คำที่หนึ่ง คำที่สอง และคำที่สาม ไม่ต้องวาดภาพค่ะลูก ต่อไปนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เช่นเดียวกัน เด็กๆก็เขียน ว่าให้นักเรียนค้นหาคำราชาศัพท์นะคะ มาเขียนให้ถูกต้องตรงกับภาพ ก็จะเขียนว่าหมวดร่างกาย หนูก็ไล่ลงมาเลยค่ะลูก หนึ่ง หนูก็ดูว่าลูกศรเนี่ยชี้ไปที่อวัยวะใดนะคะ ไล่ลงมาเลยค่ะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปอีกด้านหนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปหมวดเครื่องใช้ เช่นเดียวกัน หนูก็ไล่ไปเลยค่ะ ภาพนี้เช่น กระจก แหวนนะคะ เตียง แหวน กระจก ไล่ไปค่ะลูกเสื้อ กางเกง รองเท้า เด็กๆสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้ในหนังสือหลักภาษาไทยนะคะลูก หน่วยการเรียนรู้ที่หก เอาละค่ะ เดี๋ยวมิจะให้เวลาเด็กๆในการทำงานนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันท้ายคาบ เราลองมาดูซินะคะว่าเด็กจะทำถูกหรือเปล่า นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ชั่วโมงนี้ มิก็จะต้อง ให้เวลานักเรียนทำก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันท้ายชั่วโมงค่ะ สวัสดีค่ะ